สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับจ๋าบ้านสวนกับพรรณไม้สไตล์ b bow นะคะ วันนี้ก็จะมีไม้ใบด่างชนิดหนึ่งนะคะ ที่จะมา แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเตยด่างนะคะ หรือว่าเตยทองนะคะ สีสันของเขาเนี่ย เด่นตรงสีเหลืองนะคะ ดูเพลินๆจะชักจะคล้ายๆกับพวกเศรษฐีเรือนนอกแล้วก็เศรษฐีเรือนในนะคะ แต่นี้เป็นเตยนะคะ ใบเตยเลยค่ะ ตรงกลางอาจจะมีแถบเส้นสีเหลืองสวยนะคะ เตยเนี่ยเป็นไม้ปลูกง่ายนะคะ ดูแลง่ายนะคะ อยู่แดดได้ดีน้ำเยอะได้นะคะ แต่ปกติแล้วก็สามารถขึ้นได้ทุกพื้นที่นะ ดินทั่วไปก็ขึ้นได้ แต่ถ้าดีก็จะเป็นดินร่วนกับดินเหนียวนะคะ น้ำเนี่ยเยอะได้เลยค่ะ นิยมปลูกกันใกล้ๆน้ำนะคะ เตยด่างเนี่ยมีความคงทนนะคะ นิยมปลูกประดับบ้านเรือนอาคารสถานที่ต่างๆนะคะ ให้สีสันสวยงามแล้วก็ทน สภาพอากาศได้ดีนะคะ ลักษณะของเตยด่างเนี่ยเป็นพืชนะคะ ใบเดี่ยวนะคะ แตก ใบ ออกจากโคนลำต้นนะคะ ลักษณะขอบใบนี้ก็คือเรียบนะคะ ยาวปลายใบยาวรี แหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรง ขอบใบก็จะมีสีเขียวค่ะ กลางใบจะมีแถบสีเหลือง สีเหลืองทองนะคะชวนมองชวนดูทำให้ตัวของเตยเนี่ยดูสวยนะคะ เตยด่างปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ ก็ถึงเวลาก็ขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อแยกกอนะคะ แต่ว่าก็มีปัญหานะคะสำหรับต้นเตยเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราทำให้ใบมันช้ำเนี่ย มันก็ทำให้เกิดใบเน่า แล้วก็สีของใบก็อาจจะเปลี่ยนไม่สวยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เหมือนใบนี้ สำคัญนะคะ เวลาเราจะ ตัดแต่งหรือว่า ไม่ต้องการใบที่ มันไม่สวยออกนะแนะนำว่าควรถ้าจะตัดควรจะตัดให้ถึงโคนนะคะ อย่าตัดแค่ช่วงกลางใบแบบนี้นะคะ เพราะว่า เมื่อไหร่ที่ต้นเขามีบาดแผลใหม่แล้วเนี่ยแล้วเกิด เราไปรดน้ำหรือว่าปล่อยทิ้งไว้ตามสภาพอากาศเนี่ยตรงบาดแผลเนี่ยจะทำให้เชื้อโรคเข้าได้นะคะ แล้วก็เมื่อมีเชื้อโรคเข้าไปก็จะทำให้ยอดของเตยเนี่ยเน่านะคะ เมื่อยอดของเตยเน่าเนี่ยมันก็จะเน่าไปตั้งแต่ข้างบนลงไปถึงข้างล่าง ก็จะทำให้ต้นเตยเนี่ยอาจจะเน่าไปทั้งกอเลยก็ได้นะคะ เพราะว่า เตยเนี่ยมันก็แตกมันจะมีความเจริญเติบโตขึ้นมาจากยอดนะเมื่อไหร่ที่ยอดเขาเน่าก็จะ เน่าลามลงไปถึง ข้างล่างของต้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข้อควรที่ระมัดระวัง เพราะว่าจริงๆแล้วก็เตยเป็นอะไรที่ดูแลง่ายนะคะ แต่ว่าต้องระวังจุดนี้ด้วยนะคะ ใบที่ไม่สวยคิดว่าจะไม่เอาก็ควรจะตัด ให้ชิดขอบโคนนะคะ